สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของอาจารย์หน่อยแน่ Channel ค่ะ กลับมาพบกับอาจารย์นะคะ ในการทำคลิปความรักนะคะ เป็นคลิปความรักของชาวลัคนาราศีพฤษภแล้วนะคะ ชาวพฤษภก็คือคนที่เกิดตั้งแต่วันที่ 15 พฤษภาคมถึง 14 มิถุนายนค่ะ ตรงนี้อาจารย์แบ่งตามแบบไทยนะคะ แล้วก็ดูได้ทั้งลัคนาแล้วก็ราศีแบบไทยนะคะ เป็นดวงความรัก ประจำเดือนพฤษภาคม 2564 นะคะ อาจจะมีเสียงเอฟเฟกต์นิดนึงนะคะ แมวเล่นซนอยู่นะคะ <laughs> ขออภัย ค่ะ เดี๋ยวมาดูดวงความรักตรงนี้นะคะ ว่าจะเป็นเรื่องราวแบบไหนอย่างไรนะคะ เปิดไพ่ทำนายรักนะคะ ให้ไพ่เสี่ยงทายความรักของคุณ ไพ่ขึ้นมาใบแรกนะคะ น่าจะเป็นตัวตนของชาวลัคนาราศีพฤษภเลยนะคะ ราชาหรือราชินีไม้เท้านะคะ ตัวคุณเป็นคนที่ตอนนี้ขยันมุ่งมั่นในการทำงานนะคะ เป็นคนที่มีความรับผิดชอบ อาจจะเป็นคนที่แบบเก่งหลายด้าน เก่งรอบด้านนะคะ เป็นคนที่มีความเป็นผู้นำชอบแก้ปัญหาให้กับคนอื่นๆนะคะ เป็นที่พึ่งให้กับคนอื่นๆนะคะ เรียกง่ายใช้คล่องด้วยก็ได้นะคะ มีความกระตือรือร้น แอคทีฟ นะคะ ตรงนี้ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะคะว่าจะยังไงต่อนะคะ มีความเป็น Strength นะคะ เป็นคนที่แสนเข้มแข็งหรือว่าตอนนี้กำลังเจอกับปัญหาอะไรบางอย่างอยู่หรือเปล่านะคะ เดี๋ยวดูซิคู่กรณีของคุณคนรักของคุณจะเป็นยังไงบ้างนะคะ จะออกมาหรือยัง Wheel of Fortune นะคะ มีกองล้อแห่งโชคชะตาออกมาแล้วนะคะ จะหมายถึงอะไรเอ่ยนะคะ จะพาคุณไปพบกับอะไรนะคะ มีสามไม้เท้านะคะ เอ๊ะ หรือเป็นความรักของคนโสด <laughs> สงสัยไพ่จะอยากบอกเป็นเรื่องราวความรักของคนโสดหรือเปล่าคะ เหมือนกับว่าตัวคุณเนี่ย เป็นคนที่เข้มแข็งมุ่งมั่นในการทำงานนะคะ สเตน รอคอยความรัก รอคอยคนที่จะเข้ามาอยู่เคียงข้างคุณหรือเปล่า เหมือนตอนนี้คุณอยู่คนเดียวหรือเปล่านะคะเนี่ย กองล้อแห่งโชคชะตา พรหมลิขิต <laughs> บุพเพสันนิวาส จะช่วยพาใครมาพบกับคุณนะ สามไม้เท้า คุณกำลังรอคอยเขาอยู่นะ นะคะ โอ้ย น่าจะเป็นคนโสด สเตตัสโสดหรือเปล่านะคะ มาลุ้นกันต่อนะคะ ตรงนี้ หนึ่งไม้เท้านะคะ มีหนึ่งไม้เท้าขึ้นมา เดี๋ยวมาลุ้นกันนะคะ การเริ่มต้นใหม่กับอะไรอย่างไร ความรักหรือเปล่า <laughs> ว้าว อัศวินเหรียญค่ะ ในที่สุดก็มีคนที่เข้ามานะคะ คนที่คุณรอคอยอยู่หรือเปล่าคะ เดี๋ยวมาลุ้นกันนะคะ เดี๋ยวขอเปิดไพ่อีกนิดนึงนะคะ อุ้ยสองถ้วยนะคะ ดูสิ Wheel of Fortune สองถ้วยอยู่ใต้ Wheel of Fortune นะคะ เหมือนกับว่าปาฏิหาริย์ทำให้คุณสองคนมาพบกันนะคะ ได้เรียนรู้นิสัยใจคอกันนะคะ แล้วเกิดเป็นความรักขึ้นมาแล้วนะคะ ราชาเหรียญอัศวินเหรียญหรือราชาเหรียญคนนี้นะคะ ไหนดูซิว่าจะยังไงอุ๊ยแป๊บนึงนะคะ มาดูกันต่อนะคะ เด็กถือถ้วย เขานำความรักมาให้คุณอยู่นะคะ ราชินีถ้วยนะคะ เขาเห็นคุณเป็นคนที่แสนดี คนที่แสนหวานสำหรับเขา Emperor นะคะ สี่ดาบนะคะ เหมือนกับตรงนี้นะคะ เรื่องราวความรักเหมือนจะโรแมนติกเลยอะ <laughs> ลุ้นอีกแล้ว เหมือนจะโรแมนติกนะคะ ตรงนี้ อ่ะ มาดูนะคะ ไพ่อย่าหักมุมนะ <laughs> นะคะ ตัวคุณเองนะคะ เป็นราชินีหรือราชาไม้เท้านะคะ เป็นคนที่เก่งมากๆในเรื่องของหน้าที่การงานนะคะ ดูสิ เข้มแข็งต่อสู้ชีวิตนะคะ หรือว่าตัวคุณเองอาจจะโสดมานานนะคะ เดี๋ยวขอดูไพ่นิดนึงนะคะ ชาวลัคนาราศีพฤษภโสดมานานหรือว่าเคยมีคู่กรณีเอ่ยนะคะ ขอดูปูมหลังของคุณนิดนึง <laughs> แฮงแมน โอเคนะคะ คุณโสดมานานนะคะ สายนี้โสดมานานหรือว่าอกหักมานาน <laughs> แฮงแมนรอคอยความรักจริงๆนะคะ เป็นสายรอนะคะ สายรอคอยนะคะ สายรอคอยความรักห้อยหัวเป็นแบทแมน เป็นมนุษย์ค้างคาวเลยนะ ตอนนี้รอคอยอยู่ รอมานานแล้ว บางคนหลายปีเลยนะคะ บางคนโสดมา 3-4 ปีเข้าไปแล้วนะคะ บางคนเกินกว่า 3-4 ปี บางคนแบบเกิน 5 ปีขึ้นไปด้วยนะคะ โสดมานานนะคะ เนี่ยดูสิ สเตน โสดจนเข้มแข็ง โสดจนชินกับชีวิตโสดแล้วตื่นมาฮัลโหล สวัสดีความโสด โสดมาปีที่เท่าไหร่แล้ว <laughs> อารมณ์แบบนี้เลยนะคะ นะ แต่ว่าตอนนี้นะคะ เหมือนกับว่าสิ่งที่คุณเคยอธิษฐานขอนะคะ ขอคู่ขอคนรักดีๆดูสิ โชคชะตาจักรวาลไม่ได้ใจร้ายใจดำของคุณแล้วนะ เขากำลังจะส่งใครบางคนเข้ามาในชีวิตของคุณนะคะ คนที่คุณเฝ้ารอ คนที่คุณแบบมองหานะคะ ตรงนี้นะคะ ดูสิ หรือเป็นความรักที่เหมือนกับคุณรู้สึกว่ามันอยู่ไกลแสนไกลอะนะคะ มันเป็นอารมณ์แบบ ความรักของฉันเนื้อคู่อยู่ที่ไหนนะนะคะ เป็นคนไทยเป็นคนต่างชาติเป็นอะไรยังไงนะคะ ช่วยพาเขามาพบฉันทีอารมณ์แบบนี้นะคะ ชาวลัคนาราศีพฤษภนะคะ หนึ่งไม้เท้าแล้วคนคนนี้ก็เข้ามานะคะ เข้ามาได้พบกับคุณ เข้ามาได้เริ่มต้นความสัมพันธ์กับคุณนะคะ ความเป็นอัศวินเหรียญของเขานะคะ เขาเป็นคนที่ดูดีมากๆ เป็นคนที่แบบว่าโปรไฟล์ดีดูดีนะคะ แล้วก็เป็นคนที่เก่งในเรื่องของการทำมาหากินนะคะ เก่งในเรื่องของการบริหารเงินตรงนี้ก็ได้นะคะ อาจจะแต่งตัวดีบุคลิกดี บุคลิกดีพูดจาดีนะคะ แล้วก็ เป็นคนที่มีหัวการค้าหัวธุรกิจนะคะ ตรงนี้นะ ตัวเขาเองนะคะ เหมือนเขาค่อนข้าง เหมือนถูกตาต้องใจกับคุณ แล้วก็ ชอบพอในความเป็นตัวของตัวคุณน่ะนะคะ ลักษณะนิสัยใจคอการได้พูดคุยกันได้เข้ามาใกล้ชิดกันตรงนี้นะคะ ทำให้เขารู้สึกว่าคุณกับเขาเนี่ยเข้ากันได้ดีมากๆ ความเป็นไพ่สองถ้วยตรงนี้นะคะ เข้ากันได้ดี มีความชอบมีอะไรที่คล้ายคลึงกันหลายๆอย่างนะคะ เหมือนกับเป็นไพ่ของการที่เราจะแบบ มีความรักความเข้าใจต่อกันน่ะนะคะ อาจจะไม่ได้หวือหวาเหมือนหนึ่งถ้วยนะคะ แต่ว่าสองถ้วยเนี่ยเป็นความรักที่เหมือนกับ ทำความเข้าใจกันปรับตัวเข้าหากันนะ อาจารย์รู้สึกว่าเป็นความรักที่ยั่งยืนน่ะนะคะ ตัวเขาเองนะคะ เนี่ยขึ้นมาอีกแล้วนะคะ เมื่อกี้อัศวินเหรียญ อันนี้ราชาเหรียญนะคะ ตัวเขาเองเป็นคนที่สู้ชีวิตนะคะ เป็นคนที่เหมือนกับว่าสร้างเนื้อสร้างตัวสร้างฐานะจนมีขึ้นมาในระดับหนึ่งทีเดียวนะคะ ตรงนี้นะคะ เขาเข้ามาตรงนี้นะคะ เขาเข้ามาพยายามยื่นความรักนะคะ ยื่นไมตรีจิต พยายาม ให้สิ่งดีๆกับคุณนะคะ ตรงนี้ทำให้คุณรู้สึกประทับใจในตัวเขานะคะ เขารู้สึกว่าตัวคุณเองเป็นคนที่อ่อนหวานอ่อนโยนมากมายนะคะ ชาวลัคนาราศีพฤษภ หรือตรงนี้ไพ่อาจจะสลับตัวตนกันก็ได้นะคะ ตัวคุณเองนะคะ เป็นคนที่อ่อนหวานเหมาะสมนะคะ ที่จะได้เป็น คู่ของเขานะคะ หรือตัวคุณเองเนี่ยมีความอ่อนโยนอยู่ ในตัวของคุณ เป็นคนที่จิตใจดีมีเมตตานะคะ เป็นคนที่มีน้ำใจกับคนอื่น เขาชอบความดีงาม ความสวยงามในใจของคุณด้วยนะคะ ไม่ใช่แค่เรื่องของรูปร่างหน้าตาอย่างเดียวนะคะ เขาเป็นคนฉลาดนะคะ เพราะฉะนั้นเขาเลือกอะไรเนี่ย เขาก็จะเลือกในมุมมองที่แบบว่ามันมีความลึกซึ้งอะไรตรงนี้ด้วยนะคะ ตัวเขาเองนะคะ อาจจะเป็นคนที่มาจากต่างชาติต่างถิ่นแดนไกลเป็น Emperor เข้ามานะ สองถ้วย Emperor หรือว่าสิ่งที่คุณรอคอยนะ บางคนชอบสายฝอสายโอปป้านะ อาจจะได้เจอแล้วนะคะ ตรงนี้นะคะ คนที่มาจากต่างถิ่นแดนไกลนะคะ แล้วดูสิ สี่ดาบ คนที่คุณรอคอย <laughs> คนที่คุณฝันไว้นะคะ ตรงนี้นะคะ เขาอาจจะแบบว่าเป็นคนในฝันของคุณเลยก็ได้นะคะ ตรงนี้ที่คุณได้เจอกับเขานะคะ ขอตามต่อซิ แล้วตรงนี้จะเป็นยังไงต่อไปนะคะ เรื่องราวความรักตรงนี้นะคะ มาลุ้นกันนะคะ เด็กถือดาบนะคะ มาลุ้นกันต่อ Chariot <laughs> เหมือนเป็นคนต่างชาติจริงๆนะคะ Chariot ขึ้นมาอีก มี The Star นะคะ 7เหรียญค่ะ แล้วก็2ดาบนะคะ แล้วก็มี8เหรียญนะคะ มาลุ้นกันนะคะ 2เหรียญ ทำไมมีเรื่องของการตัดสินใจเข้ามาเยอะจังเลย 2ดาบ 2เหรียญ แล้วก็มีไพ่ของ High Priestess นะคะ แล้วก็มีไพ่ของ9ถ้วยนะคะ ตรงนี้นะคะ เหมือนเขาเข้ามาในความรักของคุณนะคะ เข้ามาทำให้คุณรู้สึกว่าคุณมีความหวังมากๆนะคะเนี่ย แต่ว่าเหมือนกับมันมีอีกด้านหนึ่งนะคะ อาจจะเป็นด้านที่เหมือนกับว่าเขาไม่ได้บอกคุณนะคะ อีกด้านหนึ่งของเขานะคะ ที่ตัวเขาเองเนี่ยอาจจะปิดบังอะไรไว้บางอย่างนะคะ ความเป็นเด็กถือดาบดื้อๆนะคะ ไม่เปิดเผยความรู้สึก ไม่เปิดเผยเรื่องราวอะไรที่เป็นความลับนะคะ ความเป็น Chariot ของเขา ความเป็นคนที่มีเสน่ห์ประสบความสำเร็จนะคะ หรือเขาเป็นคนที่มาจากต่างถิ่นแดนไกลต่างชาตินะคะ แล้วตรงเนี้ย มันมีความเป็นออร่าดูสินะคะ The Star เขาดูประสบความสำเร็จเขาดูดีมากๆนะคะ แล้วเหมือนกับว่ามันอาจจะทำให้เสน่ห์ของเขาเนี่ย มันไปดึงดูดใครหลายๆคนให้มีคนมากมายหลายคนที่เข้ามาในชีวิตของเขานะคะ ตรงนี้ เพราะฉะนั้นตัวคุณนะคะ เหมือนกับว่าพอคบหากันแล้วมันเหมือนกับ มันมีความผูกพันมีความรู้สึกที่ดีๆต่อกัน7เหรียญตรงเนี้ยนะคะ แต่คุณรู้ดีว่าเขาเป็นคนที่มีเสน่ห์มากมายนะคะเนี่ย คุณไม่มั่นใจในความสัมพันธ์ของคุณเท่าไหร่นะคะ เหมือนกับสิ่งที่คุณกำลังจะพยายามสร้างร่วมกันตรงเนี้ยนะคะ มันเหมือนมีอีกคนนึงที่เข้ามาอยู่ในความสัมพันธ์ตรงนี้ด้วยนะคะ8เหรียญถามว่าอีกคนนึงที่เขาอาจจะคบมาก่อนหน้าคุณหรือเปล่า นะคะ เนี่ย คุณเริ่มไม่มั่นใจนะคะตรงนี้นะคะ เพราะว่าอาจจะได้ระแคะระคายได้ข่าว High Priestess นะคะ เหมือนเขามีอีกคนนึงที่เขาอาจจะคบอยู่ก่อนหน้านี้นะคะ เหมือนกับว่าเขายังเลือกอยู่ เขาไม่ได้ให้ใครที่จะเป็นตัวจริงของเขานะคะ เขายังรักเผื่อเลือก เพราะว่าเขามีโอกาสดีๆเข้ามาเยอะ เขาอยากศึกษาดูใจไปก่อนนะ อารมณ์แบบรักเผื่อเลือกตรงนี้นะคะ แล้วเรื่องราวจะเป็นยังไงต่อ ออร่ากระจายนะ ความเป็นเดอะสตาร์ของเขานะคะ มีแต่คนเข้าหา เป็นคนที่มีเสน่ห์ ดูดี ดูประสบความสำเร็จ โปรไฟล์ดีอะนะคะ ก็เลยมีแต่คนอยากได้ไปครอบครองนะคะ ชาวลัคนาราศีพฤษภเราจะสู้เขาได้ไหม มาลุ้นกันดีกว่านะคะ แต่เหมือนเขาก็ให้ความสนใจคุณมากๆเลยนะคะ ตรงนี้นะ The Sun ค่ะ ว้าว พลังของ The Sun มาแล้วนะคะ มีเด็กถือเหรียญนะคะ The Fool นะคะ Justice ค่ะ ลุ้นกันต่อนะคะ Death นะคะ 10 ไม้เท้า Judgment ค่ะ เรื่องของโชคชะตานะคะตรงนี้ แล้วก็อัศวินดาบนะคะ แล้วก็หนึ่งดาบ โอ้ย โอเค ดีเลยนะคะ นึกว่าจะหลุดซะแล้วนะคะ <laughs> เรื่องราวตรงนี้นะคะ นะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ตรงนี้อาจารย์โอเคเข้าใจแล้วนะคะ เหมือนกับว่าตัวเขาอะนะคะ เป็นแบบเขารักเผื่อเลือก เพราะว่าตัวเขาก็แบบมีสิทธิ์อะนะคะ มีสิทธิ์ที่จะเลือกคนที่ดีที่สุดที่เหมาะสมกับเขาที่สุดอะเข้ามาในชีวิต เพราะว่าการแต่งงานในความคิดของเขานะคะ ก็คือเขาเหมือนกับรู้สึกว่าเขาให้ความสำคัญกับตรงนี้มากๆ เขาอยากแต่งงานครั้งเดียว แล้วเขาก็อยากที่จะแบบว่าได้คนดีๆที่มาร่วมสร้างชีวิตกับเขานะคะ เขาไม่อยากจะเสียใจ เขาต้องพยายามเลือกคนที่ดีที่สุดเข้ามาตรงนี้นะคะ แล้วในที่สุดเขาก็กำลังจะตัดสินใจแล้วนะคะ เหมือนตัวคุณเข้าไปอยู่ในหัวใจของเขาแล้วนะคะ เขารู้สึกแฮปปี้กับคุณมากนะคะ เวลาที่เขาอยู่กับคุณเนี่ย แล้วเขารู้สึกเหมือนกับเขามีอิสระในตนเองอะนะคะ คุณอาจจะไม่เรียกร้องความรักอะไรจากเขาเหมือนกับคนก่อนๆที่ผ่านมานะคะ คุณเหมือนรักเขาอย่างจริงใจอะ คุณให้อิสระกับเขา ไม่ได้คิดจะผูกมัดหรือไม่ได้คิดจะอะไรนะคะ แล้วตรงนี้เขารู้สึกว่าเขาก็อยากที่จะให้ความยุติธรรมกับคุณน่ะนะคะ คุณก็คบกับเขา เพียงแค่คนเดียวอ่ะเขาก็อยากที่จะคบกับคุณเพียงแค่คนเดียวเพราะนั้นตรงนี้เขาก็เลยยอมจบนะคะจบกับความรักครั้งเก่าของเขานะคะคนที่เขาอาจจะไม่ได้ให้สถานะอะไรแต่ว่ามันมีความไม่ชัดเจนอยู่ในความสัมพันธ์ตรงนั้นเขาจบตรงนี้ไปนะคะเพราะเขาเลือกแล้วว่าคุณคือคนที่ใช่สำหรับเขานะคะอาจจะเป็นเรื่องยากเหมือนกันนะคะกับการที่จะต้องจบกับตรงนี้แต่ว่าเขาพยายามแล้วเขาในสุดเขาก็จบตรงนี้ได้นะคะ Judgment นะคะ เป็นไพ่ของทั้งเวรกรรมทั้งโชคชะตานะคะที่ทำให้เขาจบกับคนเก่าเพื่อที่จะเริ่มต้นกับคนใหม่ซึ่งเป็นคุณตรงนี้นะคะแล้วเขาตั้งใจจริงมากๆเขารู้แล้วว่าคุณคือคู่ของเขา Judgment ตรงนี้ขึ้นมานะคะเขาเชื่อในเรื่องของปาฏิหาริย์แห่งความรักเขาเชื่อในเรื่องของโชคชะตานะคะในกองของคุณมี Judgment ในกองของคุณมี Wheel of Fortune นะคะโชคชะตาที่นำเขามาพบกับคุณเขาก็เชื่อนะคะ Judgment เขาก็ได้รับปาฏิหาริย์ความรักตรงนี้ที่ทำให้เขาได้มาเจอคุณนะคะมันเหมือนเป็นอะไรที่เขาก็รอคอยคนแบบคุณมานานเขาถึงได้รีรอที่จะลงไปแบบชัดเจนในความสัมพันธ์กับคนอื่นๆก็เลยเป็นลักษณะเหมือนรักเผื่อเลือกมาตลอดนะคะไม่ได้ชัดเจนไม่ได้ให้ความสัมพันธ์กับใครอาจจะให้เป็นลักษณะเป็นคนพิเศษนะคบกันอยู่ดูใจกันอยู่แต่ยังไม่ได้ให้เป็นแฟน นะตรงนี้พอเขาจบความสัมพันธ์ตรงนี้แล้วดูสิ อัศวินดาบอยู่ภายใต้เดทนะคะจบแล้วมุ่งมั่นนะคะหันมาจริงจังกับคุณมากๆเพราะว่าคุณคือคนที่เขาเลือกแล้วหนึ่งดาบนะคะว้าวดีใจด้วยนะคะ ชาวลัคนาราศีพฤษภตรงนี้ไพ่อาจจะสลับตัวตนกันก็ได้นะคะตัวคุณอาจจะเป็นฝ่ายเลือกตรงนี้ก็ได้นะคะพลังของเดอะซันนะคะทำให้คุณเนี่ยเอาชนะอุปสรรคต่างๆที่มันเข้ามาในชีวิตตรงนี้ได้นะคะดูสิแล้วในท้ายที่สุดอะเหมือนกับเขาก็มุ่งมั่นที่จะ คบหาดูใจกับคุณอยากที่จะจริงจังกับคุณอยากที่จะแบบมั่นหมายแต่งงานกับคุณในที่สุดนะคะตรงนี้นะคะพลังของ The Sun ตรงนี้ขึ้นมานะคะโอ้ยดีใจจังเลยอะนะคะ เหมือนกับว่าได้อ่านเรื่องราวความรักที่แบบดูโรแมนติกอาจจะมีปัญหาอะไรเข้ามาบ้างนะแต่มันก็มีความแบบเป็นจริงมีความอะไรตรงนี้นะคะ เดี๋ยวอาจารย์มาดูไพ่ Oracle ให้ดีกว่านะคะตรงนี้ ขอดูซิว่าชุดนี้จะบอกถึงความรักตรงนี้อย่างไรนะคะ ชาวพฤษภนะคะ น่าจะเป็นคนโสดแล้วตัวเขาก็เป็นคนโสดแต่อาจจะมีแบบ เป็นลักษณะความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนเข้ามาก็ได้นะคะในฝ่ายของเขานะคะMy death was painless นะคะ please don't worry on hold on to อะไรเอ่ย guilt นะคะ เหมือนกับว่าสิ่งที่ฉันต้องจบไปอ่ะก็คือ ความเจ็บปวดนั่นเองนะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลนะคะ ว่าฉันเนี่ยจะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ต้องจมอยู่กับความรู้สึกแย่ๆ ความรู้สึกผิดหรืออะไรบางอย่างนะคะ เพราะฉะนั้นอะไรที่จบแล้วเขาก็จบไป เขาไม่ได้คิดอีกนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ไม่ต้องเอามาเป็นปัญหาอะไรที่อดีตมาเหนี่ยวรั้งอนาคตของคุณทั้งสองคนนะคะ เขาจบแล้วก็คือจบไม่น่าจะหวนกลับไปอีกแล้วนะคะ อย่าเอามาเป็นอารมณ์หึงหวงอารมณ์ไม่ดีหรือเป็นอุปสรรคขัดขวางของความรักครั้งนี้ของคุณนะคะ I wish I had told you more often how much I love you โอ้ยตายแล้ว ทำไมหวานอย่างนี้คะ เขาปรารถนาที่จะบอกรักคุณนะคะ ในทุกๆวันนะคะ บอกคุณว่าเขารักคุณมากแค่ไหน โอ้โห ตายละ โรแมนติกมากเลยว่าแล้ว กลิ่นโรแมนติกมันออกตั้งแต่ตอนต้นคลิปนะคะ <laughs> โอ้ย หวานหวานหวาน อ่ะ มาดูต่อนะคะ ดูชอบจังเลยอ่ะ เป็นไพ่รูปหัวใจด้วยนะคะ นะคะ น่ารักมากมาย ดูอีกหนึ่งใบนะคะ I was met by so many loving people นะคะ เหมือนกับตัวเขาเนี่ยด้วยความเป็นคนเจ้าเสน่ห์นะคะ เขาอาจจะเจอคนมามากมายที่เข้ามา ในความสัมพันธ์กับเขานะคะ แต่เขาเผื่อเลือกจริง เขาเผื่อใจจริง แต่ว่าเขาไม่เคยพบคนอย่างคุณนะคะ คุณคือคนที่เขารอคอย หรือว่าในหนึ่งเนี่ย ความเป็น Wheel of Fortune แล้วก็ของเขาเป็น Judgment นะคะ คุณคือคู่แท้ของเขาอะนะคะ จิตวิญญาณแห่งความรักของคุณเนี่ยมันกำลังบ่งบอกนะคะ จิตวิญญาณแห่งความรักของเขา มันก็กำลังบ่งบอกว่าตัวคุณกับตัวเขาอะคือคนที่ใช่ของกันและกันนะคะ เพราะนั้นเจอความรักอะไรมามากมายแต่เขารู้สึกเลยว่ามันไม่ใช่ เขารอคุณมา คุณก็รอคอยเขามานะคะ โสดมานานๆแต่เจอทั้งทีเจอได้แบบ masterpiece เลยนะคะ อารมณ์แบบนี้เลยนะคะ <laughs> อ่ะ ดีใจด้วยนะคะ ชาวลัคนาราศีพฤษภ เดี๋ยวอุ้ยทำไงอาจารย์จะปิดเสียง Shopee ได้นะคะ หรือต้องลบแอป <laughs> ตกใจทุกทีเลยนะคะ อ่ะ มาดูนางฟ้าดีกว่า นางฟ้าจะบอกเราว่าอะไร Hope นะคะ เห็นไหม คุณก็ยังมีความหวังอ่ะ เขาเป็น The Star เขาดูโดดเด่น เขา ในที่สุดนะคะ ความเป็นดอกฟ้าของเขานะคะ อาจจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงที่เป็นดอกฟ้าคนนั้น เขาก็โน้มกิ่งของเขานะคะ ลงมาหาคุณให้คุณได้เชยชมเขาแล้วนะคะ เพราะนั้นความหวังที่คุณมีกับเขานะคะ ในที่สุดก็เป็นจริงนะคะ เพราะว่าคุณเป็นคู่กันนะ ตรงนี้อาจารย์รู้สึกว่ามันก็เลยเป็นอะไรที่คลิกกันมากๆนะคะ New beginning <laughs> การมาเริ่มต้นกันใหม่นะคะ ดูสิ อาจจะเคยรักกันมาตั้งแต่ชาติภพที่แล้วนะคะ ทั้ง Wheel of Fortune ทั้ง Judgment ปาฏิหาริย์ความรักของคุณได้กลับมาเริ่มต้นกันใหม่ในชาติภพนี้กลับมารักกันกลับมาสร้างครอบครัว สร้างความรักที่แสนสวยงามด้วยกันนะคะ อ่ะ อีกหนึ่งใบดีกว่า Shine from within นะคะ เหมือนกับตรงเนี้ยความรักของคุณน่ะ มันค่อยๆฉายแสงออกมาจากในใจของคุณทั้งสองคนนั่นแหละ คุณรู้ดีนะคะว่าคุณกำลังมีความรู้สึกผูกพัน มีความรู้สึกอะไรที่มันแบบว่าห่วงหาอาทรต่อกัน เอากันและกันออกจากหัวไม่ได้ มันเป็นความรู้สึกตรงนี้นะคะ มันเป็นแสงสว่างแห่งความรักที่นำทางให้จิตวิญญาณแห่งความรักของคุณทั้งสองคนเนี่ยได้มาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ นะคะ หวานแหววมากๆนะคะ ขอดูในชุดของ Romance Angel นะคะ ว่าจะบอกอะไรกับความรักครั้งนี้นะคะ ไพ่อยู่รอบโต๊ะเลยนะคะ อาจารย์ก็จะมือยาวไปด้านนู้นด้านนี้นิดนึง มาลุ้นกันนะคะ เหมือนกับสิ่งที่เขาเจอมานะคะ ความรักที่เขาเจอมาเนี่ย มันเจอแต่ความรักที่มันดู หวังผลประโยชน์อะนะคะ ไม่ได้รักตัวเขาอย่างจริงใจ นะ เพราะว่า เหมือนกับตัวเขาเนี่ยอาจจะมีความพร้อม มีโปรไฟล์ที่ดี รูปร่างหน้าตาฐานะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คนเหล่านั้นอาจจะรักรูปร่างหน้าตาฐานะของเขาอะ ไม่ได้รักจิตใจที่แท้จริงในใจของเขาเหมือนกับคุณน่ะ นะคะ มันเป็นอารมณ์แบบนี้ที่เขาทำให้ คุณทำให้เขารู้สึกว่าคุณมีความแตกต่างจากคนอื่นๆนะคะ คุณรักจริง คุณจริงใจกับเขานะคะ ด้วยความฉลาดของเขานะคะ ด้วยเซนส์ของเขา แล้วก็ด้วยความที่เขารู้สึกว่าเขาเป็นคู่กับคุณน่ะนะคะ เขาก็เลยรู้สึกว่าตรงนี้แหละคือใช่ที่สุดแล้วนะคะ Religious factor นะคะ อาจจะมีความแตกต่างเรื่องเชื้อชาติศาสนาอายุหรืออะไรตรงนี้เข้ามาด้วยนะคะ เขาอาจจะเป็นคนที่มาจากต่างถิ่นแดนไกลต่างชาติอะไรตรงนี้เลยก็ได้นะคะ มาลุ้นกันต่อนะคะ Free yourself นะคะ เหมือนตัวคุณก็รู้สึกเป็นอิสระนะคะ เวลาที่คุณได้พูดคุยกับเขาอะ มันมีอะไรที่แบบว่าเขาก็ชอบในความเป็นตัวของคุณเองนะคะ คุณเป็นตัวของตัวเองเนี่ยดีที่สุดแล้วนะคะ เขารักตัวคุณแบบนี้ที่คุณเป็นนะคะ ชาวลัคนาราศีพฤษภนะคะ ขออีกสักหนึ่งใบ เอาใบไหนดีนะคะ อ๋อ ชุดนี้ดีกว่านะคะ ชุดนี้ดีกว่า ดูอีกสักหนึ่งใบดีกว่านะคะ ว่าจะเป็นยังไง อ๋อ อาจารย์ขอโทษนะคะ อาจารย์ลืม เดี๋ยวจะโดนบ่นนะคะ ไม่ได้หา คนที่เกิดวันไหนนะคะ คู่ของคุณเกิดวันไหน ราศีอะไร <laughs> เกือบแล้ว คนที่เกิดธาตุดินนะคะ ชาวลัคนาราศีมังกรพฤษภกันค่ะ โอเคนะคะ ขออนุญาตวางตรงนี้เลย คนที่เกิดวันพฤหัสค่ะ จูปิเตอร์ค่ะ คนที่เกิดวันอังคาร มาร์สนะคะ คนที่เกิดธาตุลมค่ะ ชาวลัคนาราศีตุลนะคะ ลิบราค่ะ คนที่เกิดลัคนาราศีกัน Virgo ค่ะ ธาตุดินนะคะ เอ๊ะ ซ้ำ ดินซ้ำนะคะ Earth ออกไปแล้ว คนที่เกิดธาตุน้ำค่ะ ชาวลัคนาราศีมีนค่ะ ธาตุดินไปแล้วนะคะ ธาตุของพฤษภกับพฤษภด้วยกันไปแล้วนะคะ มาลุ้นกันต่อนะคะ มีนธาตุน้ำนะคะ ธาตุน้ำมาครบเลยค่ะ ชาวลัคนาราศีมีนกรกฎแล้วก็พิจิกนะคะ พฤษภกับพฤษภด้วยกันนะคะ อันนี้ซ้ำนะคะ คนที่เกิดวันจันทร์ค่ะ คนที่เกิดวันเสาร์นะคะ เอ๊ะ ธาตุไฟไปไหนหมด วันนี้ทำไมธาตุไฟไม่ออก มังกรนะคะ ธาตุดินออกไปแล้วซ้ำนะคะ คนที่เกิดวันศุกร์นะคะ ลัคนาราศีกุมค่ะ ธาตุลม อุ๊ย แมวตก ขออภัยนะคะ ตกใจ แมวตก ธาตุน้ำนะคะ ซ้ำ สกอร์ปิโอ ลัคนาราศีพิจิกนะคะ ธาตุไฟค่ะ ชาวลัคนาราศีเมษนะคะ ขออีกหนึ่งใบพอนะคะ ธาตุลมนะคะ ชาวลัคนาราศีกุม ชาวลัคนาราศีเมถุน แล้วก็ชาวลัคนาราศีตุลนะคะ ตรงนี้เป็นได้ทุกธาตุทุกวันเกิดนะคะ เดี๋ยวเรามาดูตรงนี้ตบท้ายกันนะคะ ดูสิว่าจะได้อะไรนะคะ คุณได้ Adventure Awaits นะคะ เหมือนกับตัวคุณกับคนรักของคุณเนี่ย น่าจะชอบท่องเที่ยวผจญภัยนะคะ น่าจะมีเรื่องราวอะไรสนุกๆที่เขาจะพาคุณไปแล้วนะคะ หรือเขาอาจจะเป็นคนที่มาจากต่างถิ่นแดนไกลต่างจังหวัดไกลๆ มาจากต่างประเทศนะคะ คุณอาจจะได้มีโอกาสไปอยู่กับเขา ได้เรียนรู้วัฒนธรรม เรียนรู้ภาษาหรืออะไรตรงเนี้ย แล้วมันเป็นประสบการณ์ในการผจญภัยครั้งใหม่ในชีวิตของคุณนะคะ การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในชีวิตของคุณก็ได้นะคะ เอ้ย ดีใจด้วยนะคะ สำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภนะคะ ถ้ายังไม่เจอก็ขอให้เจอโดยเร็วนะคะ ตรงนี้คนโสดนะคะ <laughs> ค่ะ ลุ้นกันนะคะ ขอให้โชคดีในความรักทุกๆท่านเลยนะคะ แล้วกลับมาพบกับอาจารย์หน่อยแน่ได้ใหม่ในคลิปต่อๆไปนะคะ สำหรับวันนี้โชคดีในความรักค่ะ สวัสดีค่ะ